สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลักสูตรความสำเร็จอาจารย์เปิ้ลที่คุณคลิกไลค์ติดดาวกด See First เพื่อมองเห็นโพสต์ก่อนนะคะ เป็นไลฟ์ประจำวันค่ะ มาประมาณโมงครึ่งบวกลบของทุกวันนะคะ เมื่อกี้นี้อาจารย์เปิ้ลก็ไปไลฟ์ผิดที่นะคะ ไปไลฟ์ในเฟซส่วนตัวนะ ต้องออกมา <laughs> แล้วก็ลบทิ้งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในเวลาเช้าวันนี้เนาะ ใครเข้ามาแล้วอาจารย์เปิ้ลขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันค่ะ ขอบคุณการส่งต่อเรื่องราวของพลังจิตใต้สำนึกจิตวิทยานะคะ แล้วก็กฎแห่งธรรมะธรรมชาติที่ทำให้เรานั้นสามารถประสบความสำเร็จได้ในทุกมิตินะคะ และก็แน่นอนนะเรื่องราวที่อาจารย์เปิ้ลเอามาแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับตัวเราค่ะ ที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเนี่ยให้กลายเป็นดีให้ได้เนาะ เช่นบางทีเราออกบ้าน เราไม่รู้ว่าเราจะเจอสถานการณ์แบบไหน จะเจอคนแบบไหน จะเจอเรื่องอะไร จะสมหวังหรือเปล่า หรือว่าผิดหวัง จะราบรื่นหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามเนี่ย เราก็จะจินตนาการเชิงบวกได้ แต่ถ้าจิตใจเราไม่ดีงาม ไม่ใช่หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดีนะ หมายความว่าเราขุ่นมัว เราหงุดหงิด เราอารมณ์เสียเนี่ย ก็อาจเป็นไปได้ว่ามันอาจจะทำให้เรานั้นจินตนาการเชิงลบ หรือว่าไปสร้างอุปสรรคให้กับตัวเองเนี่ย อย่างไม่รู้ตัวเนาะ วันเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนค่ะ หลายคนเนี่ยเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และบางคนนั้นก็เปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง ถามว่าเหตุปัจจัยตรงนี้ขึ้นอยู่กับอะไร อาจารย์เปิ้ลมองว่าขึ้นอยู่กับวิธีการคิดค่ะ ว่าเรามีวิธีการคิดที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะเช็คให้อาจารย์เปิ้ลได้นะคะว่าภาพชัดเสียงชัดไหม โอเค ได้ยินเสียงแล้วนะ ใครเข้ามาแล้วขอบคุณการแชร์ค่ะ ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ ขอบคุณการส่งต่อเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยให้แผ่กว้างนะคะไปทั่วโลกทั่วจักรวาลเพื่อคนที่ยังไม่รู้เนี่ยจะได้มีศรัทธาในตัวเองนะคะ ศรัทธาในความสำเร็จนะคะ ศรัทธาในการที่เราจะสามารถทำเรื่องราวต่างๆให้ประสบความสำเร็จนะ คนที่ประสบความสำเร็จเนาะ อาจารย์เปิ้ลมองว่าส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ คือการที่จะรู้จักวิเคราะห์ตัวเองนะคะ บางทีอาจารย์เปิ้ลถามคนที่ลองใช้พลังจิตใต้สำนึกว่า รู้ไหมว่าอะไรบ้างคือการใช้พลังจิตใต้สำนึกที่เราทำแล้วสำเร็จเนี่ย เชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถจะวิเคราะห์ตัวเองได้ว่ามันมีเหตุการณ์เนี่ยกี่ร้อยกี่หมื่นกี่พันครั้งที่เราเนี่ยโปรแกรมจิตสั่งจิตเพื่อให้เราเนี่ยได้ในสิ่งที่เราต้องการ เขาก็จะมองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ อ๋อได้มาแล้วก็ผ่านไป ทำให้เขานั้นไม่มีความคมชัดในกระบวนการการใช้เรื่องของพลังจิตใต้สำนึกนั่นเอง บางทีเนาะเราต้องคอยทบทวนตลอดเวลาด้วยความรู้สึกทึ่งว่าเฮ้ยเราทำได้เพื่ออะไรเหรอคะ สร้างความนับถือ สร้างความเชื่อถือให้กับตัวเองว่าเราสามารถที่จะทำได้ เราสามารถที่จะโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้ประสบความสำเร็จได้นั่นเอง แต่ถ้าคนที่ไม่ค่อยใส่ใจตัวเอง ไม่ค่อยสนใจดีเทลเนี่ย ก็จะทำให้พลังเหล่านี้ค่อยๆหายไป สิ่งหนึ่งที่อาจารย์เปิ้ลจะบอกศิษย์สายสวรรค์ทุกคนก็คือทุกครั้งที่เราโชคดี ทุกครั้งที่เรามีความสุข ทุกครั้งที่เราแบ่งปันเรื่องราวดีๆอะไรออกไปเนี่ย อยากให้เราเนี่ยทบทวนตัวเองว่าเราเนี่ยน่าทึ่งแค่ไหนที่เราสามารถประสบความสำเร็จในการโปรแกรมจิตใต้สำนึกได้นั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาในเวลาเช้าแบบนี้นะคะ Good morning ค่ะ ตอนนี้ก็ 6:30 แล้วนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็มาก่อนเช้านะคะโมงครึ่งบวกลบ วันนี้ก็คือลบไปนะ 6:30 นะ มาเป็นเวลาที่ให้พลังแก่กันและกันนะคะ สวัสดีพี่แจ่มสิริค่ะ สวัสดีค่ะ พี่แจ่มสิริขอกาแฟแก้วหนึ่ง <laughs> อาจารย์ว่ายังไม่ได้กาแฟเลยนะคะก็พี่แจ่มสิริก็เป็นความสดใสนะสมชื่อแจ่มสิรินะแจ่มว้าวเลยนะคะอรุณสวัสดิ์ค่ะใครเข้ามาแล้วทักทายอาจารย์เปิ้ลได้นะทักทายว่าอะไรดีขอบคุณนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะฉันเป็นคนหาเงินเก่งขอบคุณนะฉันเป็นที่รักของทุกคนขอบคุณนะวันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะรู้3ความลับเปลี่ยนสถานการณ์ดีได้ทันทีรู้3ความลับนะคะสถานการณ์เปลี่ยนได้ทันที1ฝึกคิดด้านดีของชีวิต2ให้ความเชื่อทำงานแทน3จินตนาการเชิงบวกค่ะข้อที่1นะคะฝึกคิดด้านดีของชีวิตเนาะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยสำหรับคนที่ไม่รู้กลไกในเรื่องของการใช้พลังจิตใต้สำนึกแต่ลูกศิษย์ของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยรู้กลไกของการใช้พลังจิตใต้สำนึกเขาจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะโปรแกรมจิตใต้สำนึกสำเร็จสั่งจิตสำเร็จนะคะเนรมิตทุกอย่างได้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราจะไม่คิดถึงด้านลบนะถามว่าด้านลบคิดได้ไหมคิดได้นะคะแบบประเมินสถานการณ์ว่าเอ๊ะถ้าไปเราทางนี้มันจะแย่แน่เลยเราอาจจะต้องเสียเงินเราอาจจะต้องเสียเวลาเราอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนี่คือการประเมินด้านลบค่ะการประเมินด้านลบก็คือสถานการณ์ที่มันเป็นลบๆเนี่ยก็คือเราดูนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้มันกลืนกินทั้งชีวิตบางทีการประเมินด้านลบก็ดีนะเช่นประเมินสถานการณ์ว่ามันจะเกิดความเสียหายแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยมันก็เรียกว่าการคิดลบนั่นเองนะคะแต่ว่าคนบางคนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคือคิดลบตั้งแต่แรกเลยว่าฉันคงทำไม่ได้ฉันคงทำมันสำเร็จไม่ได้แล้วเขาก็ฝึกนิสัยเหล่านี้ซ้ำๆจนในที่สุดเนี่ยเขาก็เจอแต่เรื่องโชคร้ายแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรให้สำเร็จได้เพราะว่ามัวแต่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้นั่นเองตรงนี้ก็เป็นเรื่องนึงเหมือนกันที่เราจะต้องตรึกนึกว่าถ้าตัวเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตเนี่ยเราควรจะมองตัวเองในรูปแบบแบบไหนเนาะเมื่อก่อนอาจารย์เปิ้ลไม่มีความศรัทธาในตัวเองนะคะก็จะคิดว่าตัวเองเป็นคนโชคร้ายเป็นคนอาภัพเป็นคนไม่เก่งเป็นคนไม่มีเงินเป็นคนที่ไม่มีใครรักเป็นคนที่ไม่ได้โชคดีขนาดนั้นชีวิตก็หม่นมากไปไหนก็ไม่มีหน้ามีตามีแต่คนดูถูกดูแคลนนะคะพยายามจะกระเสือกกระสนกระตือรือร้นเนี่ยเหนื่อยตลอดเวลาทั้งๆที่จริงๆแล้วอะรากเหง้าของการที่เราไม่สำเร็จมันเกิดจากการที่เรานั้นคิดลบแล้วก็ดูถูกตัวเองค่ะ ว่าตัวเองไม่เก่งไม่ดีไม่มีค่าพอเวลาเราจะชมตัวเองต่อหน้าคนอื่นก็กวนคนอื่นว่าอุ๊ยหลงตัวเองจังเลยอะไรแบบเนี้ยเมื่อก่อนนะเป็นอย่างนี้ทีนี้พออาจารย์เปิ้ลมาทราบว่าจริงๆแล้วว่าทุกอย่างอยู่ที่วิธีการคิดนะข้อที่1นะคะเราจะต้องรู้ว่าฝึกคิดด้านดีของชีวิตคืออะไรเนาะทีนี้เราปรับ mindset ใหม่นะคนที่เรียนรู้เรื่องพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยจะเป็นอะไรที่ปรับ mindset ง่ายมากสวัสดีพี่เบญญณัฐค่ะหมายความว่าไงหมายความว่าเรารู้ว่าทุกครั้งเนี่ยที่เรากำลังใช้พลังจิตใต้สำนึก 93% อยู่มันเหมือนมันมีแรงสองข้างเนี่ยนะคะที่คอยให้พลังตลอดเช่นคุณให้พลังด้านบวกหรือให้พลังด้านลบมากกว่ากันถ้าคุณให้พลังด้านลบมากกว่ากันพลังด้านลบก็จะดึงดูดคุณไปทำให้คุณนั้นเฟลล้มเหลวและไม่สำเร็จแต่ถ้าพลังของคุณนั้นด้านบวกมากกว่าก็จะดึงดูดคุณไปที่รุ่งเรืองร่ำรวยมั่นคงนะคะแล้วก็มีเงินเข้ามั่นคงแน่นอนอะไรแบบนี้เป็นต้นทีนี้พอเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องของพลังจิตใต้สำนึก ไม่ได้รู้ว่าภายในจิตของเรานั้นมีจิตสำนึก 7% แล้ว 93% คือพลังจิตใต้สำนึกเราไม่ได้รู้ตรงนั้นพอเราไม่รู้ตรงนั้นปุ๊บเราก็ใช้ชีวิตสเปะสปะเช่นเราคิดอะไรโอ้โหดูสิรถต้องชนแน่เลยเขาต้องไม่ให้แน่เลยไม่ได้เงินแน่เลยคือเราคิดกระเดียดกระเลียดไปในทางที่เราจะไม่ได้การคิดบวกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคิดเอาเข้าตัวนะแต่คิดในเชิงสร้างสรรค์ คิดในเชิงประสบความสำเร็จนะคิดว่าเราต้องทำได้นะมันต้องดีแน่เลยอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราทุกคนเนี่ยมั่นใจนะคะมั่นใจในตัวเองว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่เราสำเร็จไม่ได้ไม่มีอะไรที่เราจะทำไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ว่าเพื่อนคุณมีความคิดเห็นยังไงกับคุณญาติคุณมีความคิดเห็นยังไงกับคุณชีวิตเรามีความเห็นยังไงมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นแต่มันเกี่ยวกับว่าชีวิตเราอะสามารถที่จะมีเป็นทำอยู่คืออะไรก็ได้ นะแล้วก็ปล่อยให้ผู้คนได้อยู่ในจักรวาลของตัวเองและปล่อยให้เราได้อยู่ในจักรวาลของเรา อันนี้แค่นั้นเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่คนอื่นเขาคิดอะไรเนี่ยแล้วเราเอาตัวเราไปแชร์ด้วยว่าเอ๊ะหรือเขาพูดมันจะแสดงว่าเราไปแชร์ความคิดกับเขาเราไปแชร์ชีวิตกับเขาเราไปแชร์โลกของเขาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่ในโลกของเราว่าเอาล่ะทุกอย่างในชีวิตฉันเนี่ยจะต้องได้มาอย่างราบรื่นเรียบร้อยรวดเร็วชีวิตเราก็เป็นไปตามนั้นเลยนะต่อให้อยู่ปนกันเยอะแค่ไหน อยู่ปนกันเยอะแค่ไหนเช่นแบบไปทริปนั้นสมมตินะสัก30คนเนี่ย ทุกคนคิดลบมันก็เรื่องของเขาแต่ว่าถ้าคุณคิดบวกนะคะคิดบวกมากเลยแบบว่าเฮ้ยฉันต้องทำได้ฉันต้องอะไรคุณจะได้ความโชคดีคนเดียวในการที่จะได้บางสิ่งในทริปนั้นโดยที่คนอื่นไม่มีสิทธิ์ได้ มันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลยนะคะเรียกว่าเป็นการให้ของขวัญไม่มีการให้ผิดคนน่ะ ในโลกของเราเนี่ยบางทีแจกของผิดแจกของถูกบางคนยังไม่ได้รับบางคนลืมให้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือไม่ได้รับอะไรเหมือนกันอาจจะเป็นมีความบกพร่องเกิดขึ้นแต่ในเรื่องของพลานุภาพของพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยนะอาจารย์มาบอกเลยว่าให้ถูกคน ให้ถูกคนไปเลยอะนะให้ถูกคนให้ถูกคนนะคะแล้วไม่มีการให้ผิดคนนะคะสวัสดีพี่อุดมค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะใครเข้ามาแล้วอาจารย์เปิ้ลฝากแชร์แล้วก็แบ่งปันด้วยนะโอ้อาจารย์เปิ้ลเกือบลืมเลยนะคะว่าต้องแบบ ปักหมุดนะคะบัญชีกาแฟนิดนึงวันนี้เผื่อใครจะสนับสนุนอาจารย์เปิ้ลให้บัญชีกาแฟนะคะในการให้อาจารย์เปิ้ลไปหาสปอนเซอร์ลงทานให้ประสบความสำเร็จเนาะ อย่างเดือนเนี้ย <coughs> เมื่อก่อนน่ะ เวลาอาจารย์เปิ้ลทำโรงทานเนาะหรือทำอะไรอ่ะมันจะมีเสียงคัดค้านมันจะมีเสียงคัดค้านของผู้คนว่าเฮ้ยปีนี้เศรษฐกิจไม่ดีลดลงสิ ตอนนี้อะไรอะไรมันก็ไม่ดีเชื่อไหมว่าอาจารย์เปิ้ลได้ยินเศรษฐกิจไม่ดีตั้งแต่เศรษฐกิจดีจนเศรษฐกิจไม่ดีจริงๆแล้วก็เศรษฐกิจกำลังดีอีกครั้งหนึ่งถ้าอาจารย์เปิ้ลเชื่อญาติพี่น้องเชื่อเพื่อนเชื่อบรรยากาศเชื่อคนที่พูดอาจารย์เปิ้ลก็จะไม่ทำความดีอะไรเลยเพราะว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในจักรวาลของเขาหรือว่าเข้าอยู่ไปอยู่ในโลกของเขาโลกของคนที่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะคือพอเราทำอะไรที่มันยากปุ๊บก็อย่าทำเลยโอ้ง่ายค่ะไม่ทำก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องลงแรงสบายเลยแต่ทีนี้เราอยู่ในจักรวาลของเราเราบอก <coughs> เราจะต้องทำได้ เราต้องทำได้เราต้องทำให้มันสำเร็จนะคะเราทำได้เราทำสำเร็จแน่นอนเราก็พุ่งพลังโฟกัสไปที่สิ่งที่เราต้องการจะทำให้มันสำเร็จ พอเราพุ่งพลังไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ถึงได้พบว่าโอ้โหอานุภาพแห่งพลังจิตใต้สำนึกเนี่ยเขาทำให้เกิดแรงดึงดูดจุดต่อจุดอย่างเดียวเลยนะอย่าเพิ่งคิดลบอย่าเพิ่งคิดอะไรให้คิดเบาๆไปว่าเห็นภาพผลลัพธ์นั้นว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จเรียบร้อยแล้วแค่นั้นพอเห็นภาพความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราทุกคนเนี่ยมั่นใจตัวเองมั่นใจในความสำเร็จมั่นใจว่าเราทำได้นะคะประมาณนี้พอเรามั่นใจไปเรียบร้อยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวอะไรอะไรมันก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการเนาะมันมีหลายร้อยหลายหมื่นหลายพันเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยโปรแกรมจิตหรือว่ามีพลังความคิดที่มันค่อนข้างชัดเจนแล้วทำให้เรานั้นสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นความสำเร็จของเราเนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยจัดประสบการณ์เหล่านั้นให้กับตัวเองผ่านการวิธีการคิดที่ดีเกี่ยวกับชีวิตค่ะเราจะไม่คิดว่าฝนตกรถติดชีวิตแย่เขาต้องเกลียดเราเขาต้องไม่ต้อนรับเราคือเอาจริงๆเนาะถึงแม้ว่าตรงนั้นเนี่ยฝนตกรถติดหรือว่าเขาต้องการจะแกล้งเราหรือเขาเกลียดเราเขาไม่ชอบเราอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ได้แต่ความที่เราเนี่ยมองโลกในด้านดี นะเราก็จะบอกว่า ทางโล่งโปร่งสบายนะ การที่เรารถติดตรงเนี้ยดีนะที่เราได้หยุดพักคุยกันนะคะดูสิเดี๋ยวอีกอย่างเดี๋ยวก็ขยับได้แล้ว คนที่หงุดหงิดกับการที่ฝนตกรถติดไฟดับไม่สำเร็จเขาก็จะมีสมาธิกับเรื่องตรงนั้นแล้วเขาจะรู้สึกว่าเรื่องตรงนั้นมันแย่แย่แบบมหาศาลแย่แบบแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่บอกว่าไม่เป็นไรทางราบรื่นผ่านสบายปลอดโปร่งไปถึงอย่างราบรื่นมีที่จอดรถ ทำงานง่ายสำเร็จเสร็จเร็วภายในครึ่งวันทำงานง่ายสำเร็จเร็วภายใน10 นาทีวันนี้เป็นวันที่ราบรื่นวันนี้ต้องเป็นวันที่ดีเป็นวันที่สนุกเพราะฉะนั้นเนี่ยสายตาของคนที่คิดด้านดีเกี่ยวกับชีวิตเนี่ยเขาเลยจะไม่ไปโฟกัสด้านที่ไม่ดีเขาจะไปโฟกัสว่าบรรยากาศดีนะสนุกนะแล้วบรรยากาศก็จะเป็นไปอย่างนั้นจริงตามที่เขาบิวตัวเองแต่ว่าถ้าคนคิดลบคิดไปจากบ้านโอ้โหทุกอย่างแย่หมดทุกอย่างไม่ดีหมดเลยดูสิเขาทำไม่ดีกับฉันเขาทำอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้มันขึ้นอยู่กับมุมมองนะอาจารย์เปิ้ลว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วชีวิตเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับคนบางคนตลอดเวลาเราต้องเจอผู้คนต้องมากมายถ้าเราไปโฟกัสในเรื่องที่เราไม่ถูกใจเรื่องที่เราไม่ชอบเนี่ยเราจะเจอแต่เรื่องที่ไม่ดีความเรียกความที่มีอุปสรรคปัญหาก็จะเข้ามาอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการคิดมุมมองที่ดีของชีวิตเนาะอย่างเช่นเช้าวันนี้ ขอบคุณตัวเองหรือยังคะ ดื่มด่ำกับความรู้สึกอบอุ่นหรือยังขอบคุณชีวิต ขอบคุณลมหายใจขอบคุณที่ได้ไปต่อ นะขอบคุณที่นอน ขอบคุณคนที่ให้สิ่งดีๆกับเราขอบคุณอาหารขอบคุณแปรงสีฟัน ขอบคุณที่เราไม่ได้มีเรื่องเดือดร้อนอะไร แค่นี้มันดีแล้วฉันรู้สึกดีฉันรู้สึกผ่อนคลาย ฉันรู้สึกถึงอากาศที่ดีฉันรู้สึกถึงบรรยากาศที่ดีอะไรประมาณนั้นน่ะ มันจะทำให้เราบิวให้วันนี้ดึงดูดเงินนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเงินไม่ค่อยเข้าช่วงนึงติดบางคนแบบรอลอตเตอรี่รออะไรไม่ต้องไปรอนะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาได้เลยผ่านการจินตนาการด้านดีเกี่ยวกับชีวิตนั่นเอง แล้วก็อย่างเช่นงานไหนที่มันยาก ถ้าเราคิดว่าอุ๊ยยากจังมันจะยากสำหรับคุณเนี่ยจริงๆวันนี้อาจารย์เปิ้ลมีงานยากงานหนึ่งสำหรับอาจารย์เปิ้ลนะ คืออาจารย์เปิ้ลต้องทำบทความวิชาการวิจัยเนี่ยนะคะให้เป็นภาษาอังกฤษ อาจารย์เปิ้ลว่าอาจารย์เปิ้ลคงจะเขียนไม่ได้ขนาดเจ้าของภาษาหรอก แต่ทีนี้การเขียนบทความทางวิชาการเนี่ยมันมีการเขียน reference นะคะเรื่องของอ้างอิงเรื่องของเชิงอรรถเนี่ยตามแพลตฟอร์มที่เขาให้ส่งเข้านะเพื่อไปแสดงผลงานทางวิชาการอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากรรมการจะคัดของอาจารย์เปิ้ลไปแสดงผลงานที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติลาวหรือเปล่าแต่ว่าอาจารย์เปิ้ลก็เลยว่าจะลองทำดูแล้วกันถ้าเราคิดว่ามันยากตั้งแต่แรกเราก็จะทิ้งมันแล้วเราบอกเราไม่ทำแต่เราบอกว่ามันก็ยากนั่นแหละแต่เราจะใจดีสู้เสือแล้วก็พยายามทำอะไรแบบนี้เป็นต้นเรื่องที่ยากก็จะกลายเป็นง่ายแต่บางเรื่องเนี่ยเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลเคยยกตัวอย่างไปแบบว่าเรื่องบางเรื่องมันง่ายมากเลยอะ แต่เรารู้สึกว่ามันจะต้องยากก็เลยกลายเป็นว่าเราทำไม่ได้ไปซะเลยอันนี้คือจุดอ่อนนะ อาจารย์เปิ้ลมองจุดอ่อนนะคะ เช้านี้เลี้ยงกาแฟอาจารย์เปิ้ลขอบคุณมากค่ะพี่นานาทองนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณกาแฟค่ะทีนี้นะคะพอเราไปโฟกัสเรื่องไม่ดีบ่อยๆไม่บ่อย มันจะกลายเป็นอะไรรู้ไหม มันจะกลายเป็นนิสัย นะมันจะกลายเป็นนิสัยมันจะกลายเป็นสันดานมันจะกลายเป็นตัวตนของเราคือแรกๆเนาะเราก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นคนคิดลบหรือคิดบวกหรอกแต่พอเราทำอะไรบางอย่างซ้ำๆซ้ำๆซ้ำมันด้านชาค่ะ มันด้านชาด้านนั้นสมมุติเนาะ คนทำเลว แรกๆมันจะแบบวิ เราทำเลวสำเร็จในการโกงเงิน เราทำเลวสำเร็จในการนอกใจ เราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบสำเร็จ รอบหน้ามาเรื่องที่ทำเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้น มันจะเริ่มหมดยางอาย มันจะไม่มีความเกรงกลัวต่อบาป แล้วมันก็จะทำเรื่องใหญ่ขึ้นจากยักยอกหลักหมื่นกลายเป็นหลักล้านกลายเป็นร้อยล้านจากการทำสิ่งไม่ดีซ้ำๆเนี่ยตอนแรกแบบจะยังไงฮึ work เลยทำต่อทำต่อ กลายเป็นว่าความชั่วกัดกินตัวเองสนิมกัดกินตัวเองสลายหายไปคนดีเหมือนกันดื้อด้านเรื่องการทำดีเราทำดีระดับเนี้ย ดีจังเลยโอ๊ย มันยังดีไม่พอต้องเพิ่มเข้าไปอีกต้องเพิ่มเข้าไปอีกต้องเพิ่มเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นคนดีบางคนเนี่ยแบบว่า น่านน้ำแห่งความดีเขาไม่สูญสลายหายไปมีแต่เพิ่มพูนเพราะว่ามันเคยชินแล้วรู้สึกต้องยกระดับ มันก็เหมือนกันค่ะกับการที่เรานั้นจะฝึกที่จะมองภาพตัวเองในด้านที่ดี เหมือนกันแรกๆมันอาจจะเขินนิดนึงเราหลอกตัวเองหรือเปล่าเฮ้ยที่เราคิดว่า ทุกอย่างผ่านสบายทุกอย่างต้องง่ายรวดเร็วฟรีฉันเป็นคนที่หาเงินง่ายใครๆก็รักฉันฉันเป็นคนสำคัญแรกๆมันจะเหมือนเขินๆนิดนึงแต่พอคุณสั่งจิตคุณโปรแกรมจิตคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันจำเป็นจริงๆนะมันจะกลายเป็นความเคยชินแล้วในที่สุดจะกลายเป็นตัวตนค่ะเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลเป็นเนี่ยอาจารย์เปิ้ลไม่ได้เขินอายที่จะพูดอะไร ไม่ได้เขินอายที่จะคิดอะไรไม่ได้เขินอายที่จะทำดีหรือทำไม่ดีอะไรนะแค่ทบทวนตัวเองว่าบางครั้งอาจจะทำเรื่องผิดพลาดบางครั้งอาจจะทำเรื่องไม่ดีบางครั้งอาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ work ก็จะมาทบทวนว่าครั้งหน้าไม่ทำแล้วนะเกิดการเรียนรู้ให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้คนขอโทษบอกรักขอบคุณให้อภัยใช้ชีวิตไม่ติดค้างเนี่ยมันทำให้การมองโลกนะคะหรือว่าการคิดนะคะในด้านดีกับชีวิตเนี่ยเกิดความแข็งแรงขึ้น ทุกคนคะ ทุกคนมาฟังไลฟ์อาจารย์เปิ้ลทุกวันนี้รู้สึกไหมคะว่าเรามีการคิดด้านดีของชีวิตเนี่ยมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนี่ยอาจารย์เปิ้ลถามหน่อยคะแนนเต็มร้อยให้ตัวเองเท่าไหร่คะ คะแนนเต็มร้อยให้ตัวเองเท่าไหร่ ถ้าถามอาจารย์เปิ้ลก็ กันความผิดพลาดที่คะแนนเต็มร้อยอาจารย์เปิ้ลให้ตัวเอง 95% แล้วกัน นะคะคะแนนเต็มร้อยให้ 95 เลยนะพวกเราล่ะคะมีใครเต็มร้อยให้ร้อยมั่งคือเมื่อก่อนคิดลบมากเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มาเรียนรู้เรื่องพลังจิตใต้สำนึกตั้งแต่มาฟังและอาจารย์เปิ้ลเนี่ย เราเจอเรื่องไม่ดีนั่นแหละแต่คุณกลับฝั่งเลยแบบคิดดี 100% มีไหมคะ มีไหมเอ่ยนะมีเขียนมาว่า100ค่ะแสดงว่าให้คะแนนตัวเอง100เนาะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ สวัสดีคุณปลา DC ค่ะนะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามายามเช้าวันนี้นะคะ สวัสดีพี่หงค่ะ คะแนนเต็มร้อยให้ตัวเองเท่าไหร่คะกับการที่เราจะมีวิธีการคิดที่ดีเกี่ยวกับชีวิตเมื่อก่อนคิดลบเขาว่ายังไงก็ว่าตามนั้นตื่นมาโอ้ฉันมันชีวิตไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ไม่ เพราะอะไรรู้ไหมอย่าไปคิดลบกับตัวเองเลยลำพังเรื่องที่เราเจอมันก็แย่แล้วถ้าเรามานั่งบิวว่าตัวเองแบบเหมือนกับว่าไม่ดีอะไรเงี้ยอาจารย์ว่ามันแย่กว่าเดิมอีกนะคะไหนคะแนนเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ เขียนมาเลยค่ะเขียนมาเลย นะคะแนนเต็มร้อยให้100ไม่เอ่ยนะคะ2ให้ความเชื่อทำงานแทนให้ความเชื่อทำงานแทนเวลาเราทำอะไรเนาะเราขาดซึ่งความเชื่อ เราไม่มีแผนเราไม่มีความเชื่ออะไรแบบเนี้ยนะคะเราขาดความเชื่อมันจะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จเนิ่นช้า ไม่ใช่ไม่สำเร็จนะเนิ่นช้าอาจจะนานเพราะว่ามันไปติดเรื่องความลังเลสงสัย นะอ๋อตอนนี้มีคนให้คะแนนตัวเองขึ้นมาแล้วนะคะพี่หงให้ 100% 100 คะแนนเลยนะคะเยี่ยมมากดีมากทำต่อไปนะคะเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลอธิบายไงว่าตอนแรกๆเนี่ยมันจะยังรู้สึกเขินอายมันจะรู้สึกทำยากต่อไปมันจะชาชินค่ะทำแบบซ้ำๆซ้ำๆต่อไปจะเพิ่มระดับค่ะมันกลายเป็นอะไรรู้ไหมมันกลายเป็นนิสัยนิสัยซ้ำๆกลายเป็นสันดานสันดานคิดบวกมีแต่รวยนะคะสันดานคิดดีมีแต่ชีวิตเจริญก้าวหน้า สันดานคิดแต่เรื่องที่เป็นสิริมงคลก็ทำให้เรานั้นดึงดูดกัลยาณมิตรสิ่งที่เป็นสิริมงคลมั่งคั่งร่ำรวยรักษาทรัพย์ได้เป็นเรื่องเบสิกธรรมชาติธรรมดาของคนที่มีความคิดเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะทีนี้ความเชื่อเนี่ยมันต้องบอกว่าประกอบไปด้วยความเชื่อที่ถูกต้องเช่นถ้าเราเชื่อว่าชีวิตเราแย่เราแย่เลยนะคะแต่ว่าถ้าเราเชื่อว่าชีวิตฉันดีชีวิตฉันต้องดีแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปตามเหตุตามปัจจัยที่เราคิดถึงเรื่องดีๆเกี่ยวกับตัวเองนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ความเชื่อเนี่ยทำงานแทนเราหมายความว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องที่ทำเนี่ยมันยากนะเช่นบางคนตั้งเป้าหมายที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1บางคนตั้งเป้าหมายที่จะเกษียณอายุการทำงานบางคนตั้งเป้าหมายที่ยอดขายวันนี้นะคะจะต้องได้1ล้านวันละล้านเนาะ30วัน30ล้านหรือธุรกิจบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ที่หลัก300ล้านถึง 1,000 ล้านเป็นต้นตรงนี้เหมือนกันถ้าปราศจากซึ่งความเชื่อว่าตัวเองสามารถเจริญรุ่งเรืองและทำกำไรได้คุณจะอยู่กับความลังเลสงสัยตลอดเวลา เคล็ดลับของเศรษฐีนะคะเขาไม่มีช้อยมากนะ ถ้าเกิดเขาเชื่อว่าเขาทำไม่ได้บริษัทเขาจะล่มสลายทันที เพราะฉะนั้นเนี่ย ช้อยของเศรษฐีจึงมีไม่มากช้อยของเขาคือต้องทำกำไรต้องทำได้ขยายบริษัทลดต้นทุนเพิ่มผลกำไรได้เงินปีนี้จะต้องได้กำไร500ล้านนะได้กำไรพันล้านนะต้องได้กำไรหมื่นล้านนะเขาคิดแบบนี้ในขณะที่วิธีการคิดของคนจนที่ไม่เคยกำเงินแสนเงินล้านก็จะบอกว่า ฉันสามารถทนได้กับเงินจำนวนจำกัดฉันต้องยอมรับวาสนาของตัวเองนะแล้วฉันก็ไม่ได้มีความเชื่อว่าฉันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอันนี้ขาดแรงกระตุ้นค่ะอาจารย์เปิ้ลบอกเลยนะคะว่าพลังอานุภาพความเชื่อทำให้คุณมีสิ่งต่างๆไปได้ถ้าคุณเชื่อว่ามันเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้แต่ถ้าคุณเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้มันมีอยู่แค่นั้นเองค่ะ เหตุผลนะ มันมีอยู่แค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการต่างๆที่เจอนะคะมันจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องใส่ใจมากๆว่าตัวเราต้องการอะไรว่าตัวเราเป็นคนแบบไหนนะคะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยหลักการเหตุผลเนี่ยมันไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดความแบบแตกต่างขึ้นนะคะก็คือ เห็นชัดเลยว่าตัวเราก็จะขาดพลัง นะคะตัวเราจะไม่มีเรี่ยวแรงในการที่จะคิดในการที่จะพูดในการที่จะทำอะไรบางอย่างมันขาดพลังแล้วก็ในระหว่างที่เรากำลังไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้เนี่ยรู้ไหมคะว่าอำนาจจิตของเราเนี่ยมันมหัศจรรย์นะมันไปโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อด้วยว่าทำไม่ได้ตามด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อตรงนี้จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะเรามาส่งความสุขความสำราญใจให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใส่พลังความเชื่อนั่นเองนะคะบางคนบอกว่าเนี่ยฉันจะทำตรงนี้มีแต่คนไม่เชื่อฉันเลยเป็นไปได้ไหมว่าลึกๆเราอาจจะไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันแล้วเราพยายามถามความมั่นใจจากคนอื่นเขาแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราต้องปรับที่วิธีการคิดของเรานะคะถ้าใครที่มีความสามารถปรับวิธีการคิดได้อาจารย์เปิ้ลเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยที่เราทำไม่ได้สำเร็จไม่ได้นะคะยิ่งใหญ่ไม่ได้นะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราทุกคนนะคะมั่นใจในตัวเองนะคะขอให้เราทุกคนมั่นใจตัวเองนะคะแล้วก็ซื่อสัตย์กับความต้องการของตัวเองมากๆนะคะเพราะว่าไหนก็ตามที่เรามั่นใจตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ย เราก็จะทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จทำเป้าหมายให้มันยอดเยี่ยมทำเป้าหมายให้มันยิ่งใหญ่ สร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะคะทีนี้สุดท้ายเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเสริมพลังทำให้การเงินของเราดีขึ้นทำให้ความรักของเราดีขึ้นก็คือ การให้ความสุขเนี่ยนำทางไปสู่ความสำเร็จมันคือการ matching กัน นะมันคือการ matching กันของพลังงานนะการ matching ของพลังงานหมายความว่า เราสามารถที่จะมีความสุขสดชื่นแจ่มใสนะคะกับตัวเองได้เราก็จะไปดึงดูดสิ่งต่างๆที่มันดีให้กับชีวิตได้แต่ว่าถ้าเรามีความทุกข์จริงๆเป้าหมายนั้นก็จะสำเร็จอยู่แล้วอะแต่ความทุกข์ของเราความเครียดของเรามันอาจจะเป็นปัจจัยแทรกซ้อนค่ะที่ทำให้เราเนี่ยไปกีดขวางความสำเร็จของเราคือทำให้ความสำเร็จนั้นเนิ่นช้าขึ้นนะทำให้ความสำเร็จนั้นไม่นานอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขยับเข้าใกล้ ตัวตนของเราให้มากขึ้นนะคะว่าศรัทธาในตัวเองวันนี้คิดดีวันนี้ทำให้ตัวเองสำเร็จวันนี้มันทำให้เราสามารถสร้างความแตกต่างให้กับตัวเราได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนอกจากการคิดที่ดีเกี่ยวกับตัวเองแล้วเนี่ยยังต้องฝึกที่จะใส่พลังความเชื่อรู้ไหมว่าความเชื่อเนี่ยมหัศจรรย์นะที่อาจารย์เปิ้ลบอกคุณว่าเวลาที่มีคนบอกว่าฉันไม่เชื่อว่าเธอทำได้ เมื่อก่อนอาจารย์เปิ้ลโทษคนอื่นนะว่า ทำไมอ่ะฉันอยากทำตัวนี้ให้สำเร็จทำไมเธอไม่เชื่อฉันทำไมเธอขัดขวางฉันทำไมเธอคิดลบกับฉันแต่พออาจารย์เปิ้ลย้อนเวลาไปดูในหลายไทม์ไลน์เนาะที่เราทำมันไม่สำเร็จน่ะหรือว่าทำสำเร็จแต่ว่าสำเร็จแบบยากเพราะคนอื่นไม่ให้ความสนับสนุนน่ะอาจารย์เปิ้ลแอบเข้าไปเห็นในใจตัวเองว่าลึกๆแล้วตัวเราเนี่ยมันไม่เชื่อว่าตัวเราสำเร็จ พอไม่เชื่อว่าตัวเราสำเร็จ ก็จะชอบไปถามคนอื่นเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้เขายืนยันว่าเฮ้ยเธอทำได้เธอทำสำเร็จเธอมีเงินได้เธอทำนี้ได้ปรากฏว่าอย่าลืมนะว่าคนอื่นเขาไม่ได้คิดบวกอย่างเรานะ คนอื่นเขาไม่ได้คิดบวกอย่างเรานะเขาคิดลบนะ คนอื่นเขาไม่ได้คิดบวกอย่างเรานะคะเขาคิดลบเขาก็จะไม่มีความคิดความเห็นตามนั้นน่ะนะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เราทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวเองนะมั่นใจในความสำเร็จนะแล้วก็สร้างชีวิตที่มันแบบแตกต่างออกไปตามนี้นะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะ ขอให้เราทุกคนเนี่ย ใส่ใจนะกับเป้าหมายตัวเองเยอะแล้วก็ตัวความสุขเนี่ยจะเป็นตัวเชื่อมโยงทำให้เราเนี่ยดึงดูดความสำเร็จเร็วขึ้นมันมีบางเรื่องเราที่อาจารย์เปิ้ลอยากได้มากเลยแล้วหันไปปุ๊บก็ยังไม่ได้ยังไม่สำเร็จเนาะไม่ว่าสิ่งนั้นจะคือเงินสิ่งนั้นจะเป็นคนหรือว่าสิ่งนั้นจะเป็นเอกสารนะคะคือมันจะต้องมีความสุขก่อนอะความสุขมันจะนำทางไปหาความสำเร็จแบบนั้นเป็นต้น นะตามนี้ค่ะเพราะฉะนั้นรักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะไลฟ์วันนี้อาจารย์เปิ้ลก็เป็นไลฟ์เช้าเลยนะคะเพราะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะทำภารกิจต่อเนาะแล้วก็ อยากให้เราทุกคนเนี่ยมั่นใจในตัวเองมากกว่าที่เคยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนาะเหมือนที่อาจารย์เปิ้ลมาไลฟ์อ่ะมันเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันน่ะเป็นภูมิคุ้มกันให้เราว่าเวลาเจอคนที่มันคิดแตกต่างเนี่ยเราต้องดื้อข้างในนะเขาเรียกว่าอ่อนนอกแข็งใน เราต้องดื้อข้างในนะอ่อนนอกแข็งในหมายความว่าข้างนอกเนี่ยมันอ่อนโยนนะอ๋อค่ะค่ะค่ะแต่ข้างในเนี่ยเรามีวิธีการละที่จะจัดการกับชีวิตเราไลฟ์วันนี้อาจารย์เปิ้ลถือว่าเป็นไลฟ์ภูมิคุ้มกันเหมือนชื่อเรื่องวันนี้ที่อาจารย์เปิ้ลเอามาแบ่งปันนะคะสวัสดีพี่ประภากรค่ะนะคะเหมือนไลฟ์วันนี้อาจารย์เปิ้ลเอามาเป็นภูมิคุ้มกันนะเป็นไลฟ์สั้นนะคะรู้3เคล็ดลับเปลี่ยนสถานการณ์ดีได้ทันทีถ้าคุณทำตามเนี้ย สถานการณ์จะดีขึ้นทันทีค่ะ 1. ฝึกคิดด้านดีของชีวิต 2. ให้ความเชื่อทำงานแทนถ้าเราไม่มีความเชื่อ สิ่งนั้นอาจจะเกิดขึ้นช้า แต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าไม่เกิดขึ้นนะอาจจะเกิดขึ้นช้าแต่ไม่สำเร็จนะคะและ 3. จินตนาการเชิงบวกค่ะจินตนาการเชิงบวกสำคัญมากนะคะรวมกับความสุขเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยลื่นไหลไปได้ง่ายเนาะเช้าวันนี้นะคะเรามาโปรแกรมจิตใต้สำนึกพร้อมกันกับคำที่คุณชอบนะคะชอบคำไหนคะ ชอบคำนี้ไหม ขอบคุณนะเงินเข้าทุกทิศทางเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะเงินเข้าทุกทิศทางเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณนะ ฉันมีเงินทุกสกุลในโลกใบนี้หลั่งไหลมาหาฉันขอบคุณนะ ฉันมีเงินทุกสกุลในโลกใบนี้นะฉันดึงดูดเงินทุกสกุลในโลกใบนี้ขอบคุณนะฉันเป็นที่รักของทุกคนขอบคุณนะฉันเป็นคนที่หาเงินเก่งวันนี้ราบรื่นผ่านสบายง่ายดายและรวดเร็ววันนี้ราบรื่นผ่านสบายง่ายดายและรวดเร็ว นะคะตรงนี้แหละค่ะมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะสำเร็จในสิ่งต่างๆแล้วก็เปลี่ยนสถานการณ์ที่มันเลวร้ายให้กลายเป็นสถานการณ์ที่ดีนะคะนั่นเองนะคะรู้3ความลับนี้แล้วนะคะก็สามารถเอาไปแชร์แบ่งปันแล้วก็ใช้ให้สำเร็จผลได้นะคะ ขอบคุณนะเงินเข้าทุกทิศทางขอบคุณนะเงินเข้าไม่มีเหตุผลขอบคุณนะสำเร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าเรายังไม่รู้ว่าพูดถึงสิ่งอะไรคือขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะได้รับเรียบร้อยแล้วแล้วก็แอบให้นามสกุลนิดนึงว่าทุกอย่างต้องง่ายฟรีแล้วก็รวดเร็วทุกอย่างก็ง่ายฟรีแล้วก็รวดเร็วแบบนี้เป็นต้นค่ะสนุกไหมคะ อาจารย์เปิ้ลไลฟ์สนุกไหมคะ สำหรับเดือนนี้นะคะอาจารย์เปิ้ลขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะในเรื่องของกฐินวัดบึงแสนสุขนครราชสีมาโรงทานหอยทอดนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 ที่จะถึงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงขันเชิญได้เลยนะคะลงแล้วลงอีกนะคะก็โมทนาบุญกับทุกปัจจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนแป้งสนับสนุน ภาพรวมนะคะของโรงทานเนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะคะใครมาได้ก็มานะคะแล้วก็ใครลงขันได้ก็ลงเนาะตามนี้เนาะเราก็ทำบุญทุกวัน3 วัน 15 วันทำบุญด้วยกันทุกวันค่ะแล้วก็มีบัญชีกาแฟ ขอบคุณกาแฟนะคะเช้านี้ที่ให้กาแฟอาจารย์เปิ้ลรักค่ะขอบคุณค่ะที่รักที่เมตตาอาจารย์เปิ้ลนะคะให้กาแฟอาจารย์เปิ้ลมาเติมพลังนะคะในการที่จะขับเคลื่อนพลังงานบวกให้ทำงานให้โลกต่อไปถามว่าเรากำลังทำงานให้ใครนะเรากำลังทำงานให้โลกใบนี้ค่ะเราทำดีเราย่อมมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเนาะชีวิตคือการปฏิบัติธรรมนะคะสิ่งไหนถูกใจ นะสิ่งไหนถูกใจสิ่งนั้นนะคะก็คือเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องบุญบารมีที่เราทำมาสิ่งไหนไม่ถูกใจคิดซะว่าวาระนั้นเป็นการปฏิบัติธรรมนั่นเองค่ะ รักตัวเองทำเพื่อตัวเองนะคะส่งต่อพลังงานที่ดีกันค่ะนะคะ โอ้มีใครมีคำถามไหมเอ่ยเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลจะลงไลฟ์แล้วนะอาจารย์เปิ้ลมาให้กำลังใจกับความสุขกันนะคะวันนี้เงินเข้าทุกคนนะวันนี้ผ่านสบายทุกอย่าง นะวันนี้ขอทุกอย่างราบรื่นเป็นที่รักของทุกคนเรื่องไหนที่ยากก็ให้กลายเป็นง่ายมีเงินเข้าจากทุกทิศทางแบบไม่มีเหตุผลมีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครแชร์ให้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยขอให้เฮงๆรวยๆเลยนะคะเราจะได้ส่งต่อข้อมูลที่ดีเป็นธรรมทานนะการแชร์ไลฟ์ของอาจารย์เปิ้ลเป็นธรรมทานแบบสังฆทานไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะแต่ขอให้ เมื่อส่งพลังที่ดีไปแล้วเนี่ยให้รับสิ่งที่ดีเข้ามามันเป็นกฎค่ะเบสิกเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลก็ขอมาเติมความรักเติมความสุขให้ประมาณนี้ก่อนยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย รักนะคะขอบคุณกาแฟโมทนาบุญกับปัจจัยด้วยค่ะ